สองพี่น้อง กำลังจะไป อาบน้ำนะฮะพาน้องไปอาบน้ำ สองพี่น้อง ตัวเขียวมากเลย นี่กำลังเดินทาง ไปลูกไป น้องคำคูณไหมฮะอยู่ข้างล่าง เห็นแต่งา มา <laughs> เกือบตำสกูตเตอร์ ดูนะฮะ ดูเพื่อนๆนี่ แสนคูณบอกว่าใจร้อน อากาศมันร้อนนะฮะ มาลูกมา ขาเยอะมากเลย แปดขาแปดขา มานี่มานี่มานี่ ดูนะฮะจุดหมายของเรา อยู่ตรง เรือลำนั้นเองนะครับ เป็น ที่เด็กๆเราจะไปเล่นน้ำกันนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะฮะ ใกล้จะถึงแล้ว นี่ มาคันยัง มาแล้วสองพี่น้อง น้ำแห้งหรือเปล่ายังไม่รู้เลยโอ้ยังมีพอมีเล่นอยู่นะ พอมีเล่นอยู่ ไปลูกลุยเลย ตามเร็วๆ สองพี่น้อง ถอยถอยถอย <laughs> ลงเรือแล้วถอยถอย <laughs> ถอย ถอย โอเคไม่ต้องลงลูก ลงไม่ได้ลงไม่ได้ ใช้แค่งวงพอ นะ เพราะว่าเดี๋ยวเรือเขาจะพังนะครับ เอ้ย เวลาเล่นน้ำไม่ต้องใส่อารมณ์ เฮ้ย แสนคูณหายแล้วเด้อ เดี๋ยวเย็นนี้นะฮะเราก็จะมา ถู ขี้ไคลด้วยแล้วก็สีเขียวๆตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่า น้องกินอ้อยกินหญ้าแล้วก็พ่นน้ำออกมาเลยเป็นสีเขียวถอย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  ถอยเลยถอยเลย โอ้ดื้ออีหลีเว้ย มานี่ แฮ่แฮ่แฮ่แม่โอ้ยกี่ต้ม โอ้ย FC มามามาหมุน หุ่นมา แสนคูณมานี่มามา มามามา หมุน ถอย ตามมา ตักบัวสูง เอ้ย โอ้โหเต็มหนัก เต็มขาผมเลย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เครื่องมันร้อนเครื่องมันร้อน เปียกหมดเลย เปียกหมดเลย ของพี่น้อง ดูความขี้เกียจนะ ขี้เกียจตักน้ำเข้าปากก็จะตีเข้าแบบนั้น เอ้ยเนาะ ตักลูกตักตักบน อุ้ย เหมือนทำใส่เลย ปะปะปะ พอแล้วนะครับพอแล้ว ไปไปกลับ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 ลูกพี่กลับกลับ เอ้ถอยเอ้ยถอยถอยถอย ไป FC ครับเดี๋ยวปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะไม่ไหวแล้วนะ ถอยถอยเอ้ยถอยถอยถอย เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ